สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องดอว์นอโรม่า คอลเลคชั่นนะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ ความจุ 1.8 ลิตรเลยนะคะ อันนี้คือมีฝาด้านบนนะคะ แล้วก็อันนี้คือข้างในนะคะ ที่จุน้ำเนาะ แล้วก็นี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำให้ดูเลยนะคะ ว่าจุน้ำได้มากขนาดไหนนะคะ แล้วก็เครื่องขนาดใหญ่นะคะ อันนี้น้ำขนาด 1.5 ลิตรนะคะ ใส่น้ำขวดนี้ได้หมดขวดเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ oil นะคะ วันนี้จะใส่เปปเปอร์มินต์นะคะ จากนั้นเราก็ปิดได้เลยนะคะ เสียบปลั๊กก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเครื่องดอว์นอโรม่านะคะ จะมีปุ่มปรับระดับนะคะ การพ่นไอน้ำนะคะ 3 ระดับด้วยกัน อันนี้คือ กด 1 ครั้งนะคะ อันนี้ระดับที่ 1 นะ กดครั้งที่ 2 ก็จะเป็นอีกระดับนะคะ กดครั้งที่ 3 อันนี้ก็คืออีกระดับนะคะ คือควันออกเยอะมากเลยนะคะ ควันออกเยอะมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ใช้งานได้นานมากเลย แนะนำว่าอย่างร้านนวด ร้านอโรมา ร้านสปา หรือว่าร้านอาหารนะคะ ห้องโถงนะคะ หรือครอบครัวที่มีพื้นที่ห้องกว้างๆนะคะ และจะบอกว่าเครื่องนะคะ คือเสียงเบามากนะคะ แล้วก็เสียงเบาประหยัดไฟนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เมื่อเวลาน้ำหมดนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เครื่องจะตัดอัตโนมัตินะคะ เมื่อเวลาน้ำอยู่ในระดับที่น้อยนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ